อยู่ที่สวนตาทายาเอ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้ก็จะมา พาเพื่อนๆมาชมสวน เหมือนเดิมนะฮะอย่างผลไม้ชนิดนี้ก็คือ เห็นไหมฮะ อันนี้คือ พลับช็อกโกแลตครับ <laughs> เอาไว้เดี๋ยว ถ้าผมมีโอกาสผมจะมาแนะนำให้รู้จักนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องนิดนึง อันนี้ให้เห็น พับช็อกโกแลตที่เขาติดผล ท้องฟ้าของเช้าวันนี้ ก็มีเมฆฝน มีเมฆฝนเต็มท้องฟ้านะฮะ เมื่อเช้านี้ผมขับรถไปส่งลูก ไปทำงานก็บริเวณถนนราชดำเนินนี่ ฝนตกหนักเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ที่สวนผมที่อยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเนี่ย ก็ ไม่มีฝนนะฮะ มีแต่ท้องฟ้ามืดครึ้ม ก็เลยพาเพื่อนๆ มาชมสวนผมฮะ วันนี้ผมมี พืชแปลกฮะ ที่จะมาแนะนำ ให้กับเพื่อนๆได้รู้จัก จริงๆถ้าหลายท่านที่ ชม YouTube ของผมนะฮะ ก็จะรู้อยู่แล้วว่า ผมชอบปลูกผลไม้แปลกๆ อันนี้ฮะ นี่คือต้นไม้ ที่ผมจะมาแนะนำให้รู้จัก ในวันนี้นะฮะ นั่นก็คือต้น ถั่วไอศครีมนะฮะ ต้นถั่วไอศครีม ต้นถั่วไอศครีมเขาจะเป็นผลไม้แปลก ถือว่าแปลกมากๆเพราะว่า เขาเป็นถั่วนะฮะเป็นถั่วแต่ว่า ฝักของเขาเนี่ย ไม่ได้กินแบบเป็นลักษณะของผักเขาเป็นผลไม้ เขาจะเป็นลักษณะของผลไม้ฮะ ผลไม้ที่ใช้ทานสดๆเลยนะฮะเป็นผลไม้ที่ใช้ทานสด สวัสดีครับคุณเปรม191วันนี้ผมไม่ได้ขับรถฮะผมไม่ได้ขับรถผมจะพามาชมสวน ของผมอยู่สวนผมอยู่ที่ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี วันนี้ก็เลยมาแนะนำให้รู้จักกับ ต้นไม้แปลก ถือว่าแปลก1 ใน 10ของโลกเลยนะฮะ คือต้นถั่วไอศครีม ต้นถั่วไอศครีมเนี่ย เขามีหลายสายพันธุ์นะฮะเขามีหลายสายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ที่ผมปลูกนะฮะ จะเป็นสายพันธุ์ที่ เขาเอามาพัฒนาในประเทศไทยเอามาพัฒนาในประเทศไทย มาพัฒนาในประเทศไทย ให้มีฝักที่ว่า ยาวกว่าปกติฮะ ยาวกว่าปกติแต่ข้อเสียของเขาก็คือว่าเขาจะแบ่งเพศฮะ แบ่งเป็นต้นเพศผู้กับต้นเพศเมีย วิธีสังเกต ว่าต้นไหนเป็นต้นเพศผู้กับต้นเพศเมียเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ ต้นที่เห็นอยู่นี่นะฮะเป็นต้นเพศผู้ เป็นต้นเพศผู้นะฮะ ต้นเพศผู้ แต่จริงๆแล้วต้นเพศผู้เนี่ยเขาก็มีฝักเหมือนกันนะฮะ เขามีฝักเหมือนกันแต่ฝักเขาจะสั้นมาก ไม่ทราบเห็นหรือเปล่าฮะอันนี้เป็นฝักของต้นเพศผู้ พยายามจะขยายให้เห็น เนี่ยเป็นฝักของต้นเพศผู้นะฮะ เขามีฝักเหมือนกันแต่ฝักเขาสั้นสั้นนิดเดียว ประมาณสักฟุตหนึ่งเนี่ย แต่ถ้าเป็นต้นเพศเมียนะฝักเขาจะยาว ยาวเป็นเมตรเลยฮะ คราวนี้วิธีดู ต้นเพศผู้กับต้นเพศเมียนะฮะ ต้นเพศผู้เนี่ย เอามาดูทรงพุ่มก่อน ทรงพุ่มของต้นเพศผู้นะฮะเขาจะเป็นแบบ เหมือนต้นไม้ทั่วๆไปฮะ กิ่งก้านเขาจะ เป็นลักษณะว่า ชูขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนกันเหมือนกับต้นไม้ทั่วๆไป เหมือนกับต้นไม้ทั่วๆไปฮะต้นนี้เป็นต้นเพศผู้นะฮะ กิ่งก้านเขาจะชูขึ้นไปบนฟ้าสูงเลย อย่างต้นนี้ก็น่าจะสูงประมาณสัก7 เมตรแล้วมั้ง ผมปลูกมาได้ประมาณ3 ปีนะฮะต้นเนี้ย แต่เขาเป็นกิ่งตอนนะฮะเป็นกิ่งตอนปลูกได้ประมาณ3 ปีอันนี้เป็นต้นเพศผู้นะฮะ คราวนี้จะพามาดูต้นเพศเมียมั้ง ต้นเพศเมีย ลักษณะของกิ่งก้านเขาก็จะ ต่างกับต้นเพศผู้มากฮะ อันนี้ต้นเพศเมีย ให้ดูฮะอันนี้ต้นเพศผู้กิ่งก้านเขาจะ ชูขึ้นไปบนท้องฟ้านะฮะ ส่วนต้นเพศเมียเนี่ย ดูลักษณะทรงพุ่มเขานะ เขาจะ เหมือนจะโน้มลงมา จะมากองกระดินนะฮะใบเนี่ยเขาจะมากองกระดินเลย เขาจะมากองกระดินเลย เดี๋ยวจะดูห่างๆให้เห็นทรงพุ่มของต้นเพศเมีย เนี่ย กิ่งของเขาเนี่ย จะลู่ลงดินหมดเลยฮะ เนี่ย ไปกองกับแทบจะกองกับพื้นนะฮะ แทบไปกองกับพื้นเลย อันนี้เป็นลักษณะของ ต้นเพศเมียฮะ ใบเขาจะลู่ลงมา ส่วนที่ว่าชูขึ้นฟ้านู่นจะเป็นต้นเพศผู้ อัน <laughs> นี้สิ่งที่ดูทรงพุ่มง่ายๆนะฮะ อันนี้เวลามาดู ความแตกต่างเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือใบลักษณะของใบ ผมพาไปดูใบของต้นเพศผู้ก่อน ถั่วไอศครีมต้นเพศผู้นะฮะ นี่ฮะอันนี้คือใบของ ถั่วไอศครีมต้นเพศผู้ ใบเขาจะสีเขียวเข้มเลยนะฮะ ใบเขาจะสีเขียวเข้มเลยแล้วก็ ถ้าเรานับ จำนวนคู่ใบเขาเนี่ยนะ มีเท่าไหร่1 2 3 4 5อันนี้มี5คู่ใบ ใบเขามี5จริงๆมันอาจจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ได้ฮะ ใบเขาเนี่ยจะมีคู่ใบเยอะพูดง่ายมีคู่ใบเยอะ มีคู่ใบเยอะและสีเขาจะเขียวเข้มเลย อันนี้ลักษณะของใบของต้นเพศผู้ของถั่วไอศครีมนะฮะ คราวนี้จะมาดู ใบของถั่วไอศครีม ต้นเพศเมีย มาดูตรงไหน เอาใกล้ๆนี่ อันนี้คือ ใบของถั่วไอศครีม เดี๋ยวผมย่อแล้วยัง ใบของถั่วไอศครีมต้นเพศเมียนะฮะ ใบเขาจะสีอ่อนกว่า เขาจะไม่เขียวเข้มเหมือนกับต้นเพศผู้ แล้วช่วงระหว่างใบเขาเนี่ยจะห่าง แล้วเขาจะมีแค่3คู่ใบเองนะฮะมีแค่3คู่ใบเอง ในขณะที่ต้นเพศผู้เนี่ยเขาจะมีคู่ใบเยอะ5คู่ใบมั่ง6คู่ใบมั่งแต่ต้นเพศเมียเนี่ยใบเขาจะมี เพียงแค่3คู่ใบเอง มีเพียงแค่3คู่ใบเองนะฮะ คราวนี้ผมก็เลยลอง เอาเมล็ดเขามาปลูกคือ ต้น ถั่วไอศครีมผมเนี่ย เขาติดผลตั้งแต่ตอนเขาอายุได้สักปีเศษๆเนื่องจากเขาเป็นกิ่งตอนนะฮะเป็นกิ่งตอน เขาก็ติดฝักออกมาให้ผมแล้วผมก็ลองเพาะเมล็ด นะฮะ แล้วก็เอามาปลูก ลองมาดูใบของต้นเพาะเมล็ดนะครับอันนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดที่ผม ปลูกไว้อันนี้ก็ปลูกไว้ประมาณ1 ปีฮะสูงก็ประมาณสัก2 เมตรได้แล้วล่ะมาดูลักษณะ ใบของต้นเพาะเมล็ด นี่ฮะ เขามีคู่ใบ 4 คู่ใบมั่ง อันนี้3คู่ใบมั่ง แต่ลักษณะใบของเขาเนี่ย อันนี้ใบนี้จะมี4คู่ใบคือใบเขาจะสีเขียวเข้มอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะกลายพันธุ์หรือเปล่านะเขาจะกลายพันธุ์หรือเปล่า แต่ ลักษณะใบอ่ะ ก็จะแบ่งไม่ออกเลยว่าเป็นต้นตัวผู้หรือเป็นต้นตัวเมีย ในขณะที่ผมทำกิ่งตอนไว้นะฮะทำกิ่งตอน อันนี้กิ่งตอนที่ผมปลูกไว้ ผมตอนไม่ได้กิ่งเดียวฮะจริงๆตอนไว้หลายกิ่งแต่ไม่รอดฮะ ลักษณะใช่ไหม กิ่งตอนเขาก็จะเป็นลักษณะว่า มี3คู่ใบอันนี้ก็จะเหมือนต้นแม่เพราะว่าเป็นกิ่งตอน ผม เนื่องจากเป็นกิ่งตอนผมก็เลยว่า อยากจะให้รากเขาแข็งแรงฮะ ต้นนี้เป็นกิ่งตอน ผมก็เลย ลองเสริมรากเขาดู เสริมรากก็จะเอา ต้นเพาะเมล็ดนะฮะ อันนี้เป็นต้นเพาะเมล็ด มาปลูกไว้ล้อมรอบแล้วก็ เสริมรากเขา ก็เสริมรากติดแล้วหนึ่งรากนะฮะ ตรงนี้เป็น อันนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดฮะแล้วผมก็มาเสริมราก วิธีเสริมรากก็ ง่ายๆครับผมก็ทำให้เขามีแผล แล้วก็มามัดติดกัน แล้วเขาก็เชื่อมกันเอง <laughs> อันนี้เป็นวิธีการเสริมรากแบบ ง่ายๆ อันนี้ก็เสริมรากน่าจะใกล้ติดแล้วล่ะ ผมก็ค่อยๆเลาะออกทีละหน่อย อันนี้เป็นวิธีการดู ต้น ถั่วไอศครีม ต้นตัวผู้กับต้นตัวเมียนะฮะต้นตัวผู้กับต้นตัวเมีย คราวนี้มาดูลองมาดู ฝักถั่วไอศครีมจริงๆผมเก็บไปเยอะแล้วล่ะ ต้นถั่วไอศครีมเนี่ยต้นตัวเมียนี่นะ เขาออกดอกทั้งปีฮะออกดอกทั้งปี มาดูเขามีดอกนะฮะเขาออกดอกทั้งปี อันนี้เป็นดอกของถั่วไอศครีม เขาออกตลอดนะฮะ ออกตลอด แต่ช่วงเนี้ย เขาไม่ติดผลเพราะว่า ต้นตัวผู้ เนี่ย เขาไม่มีดอก ดอกไม่บานดอกไม่บานนะฮะ เพื่อนๆบางท่านนะฮะเพื่อนๆบางท่าน เคยซื้อต้นถั่วไอศครีมไปปลูกนะ อย่างพี่เขยแฟนผมเนี่ยเขาซื้อต้นถั่วไอศครีมไปปลูก ต้นเขาก็เหมือนต้นตัวผู้ผมเนี่ยฮะ เหมือนต้นตัวผู้เขาอะแล้วเวลาออกดอกก็ออกดอกเต็มต้นเลย แต่เขาไม่ติดฝักไม่ติดฝัก ผมก็สงสัยว่าที่เขาเอาไปปลูกอ่ะน่าจะเป็นต้นตัวผู้แหละต้นตัวผู้ แต่จริงๆ บางชนิดเขาจะเป็นแบบสมบูรณ์เพศนะเป็นแบบสมบูรณ์เพศ ก็คือมีทั้ง เขาผสมกันเองได้ไง ในต้นเดียวกันอ่ะ แต่ว่าที่ผมปลูกเนี่ยเขาแบ่งเพศแต่ที่ผมสงสัยก็คือว่าทำไมต้นตัวผู้มันก็ติดฝักเหมือนกันทั้งที่ผมเคยถามเจ้าของร้านนะ ถามเจ้าของร้านว่า ต้นตัวผู้มันติดฝักหรือเปล่าเขาบอกไม่ติดไม่ติดแต่ผมปลูกมามันติดอ่ะ มันติดมาประมาณปีนี้ติดประมาณ5ฝักได้แต่ต้นตัวเมียจะติดฝักเยอะหน่อย คราวนี้มาดูฝักถั่วไอศครีม ต้นตัวเมียเมื่อกี้ผมพาไปดูฝักถั่วไอศครีมต้นตัวผู้แล้วใช่ไหมฮะ ว่าฝักเขายาวแค่ประมาณ สักฟุตเดียวนะฮะ อันนี้เป็นฝักถั่ว ไอศครีม ต้นตัวเมีย สังเกตฮะ ฝักเขายาวอ่ะ จริงๆสองฝักนี่แก่แล้วล่ะเดี๋ยววันนี้ผมว่า ผมจะเด็ดมาชิมแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาต นิดนึงกลับหน้ากล้องนิดนึง มาดู อันนี้เป็นถั่วไอศครีมนะฮะ ถั่วไอศครีม อันนี้ต้นตัวเมีย ฝักก็แก่ ได้ที่จะทานนะฮะเดี๋ยวผมจะชิมเลยแกะชิมเลยว่ารสชาติมันเป็นเหมือนถั่วไอศครีม เหมือนกับไอศครีมวานิลาที่เขาล่ำลือหรือเปล่านะฮะ เขาบอกว่าถั่วไอศครีมเนี่ย รสชาติมันจะเหมือนกับ เราทานไอศครีมวานิลา วันนี้จะมาแกะทานตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง มาแกะทานสดๆผมจะแกะทาน ตัดตรงนี้เลยนะฮะ นี่ ได้มาแล้ว อันนี้ฝักถั่วไอศครีมฮะ ของแท้แน่นอนเก็บมากับมือสดๆเดี๋ยวนี้ ความยาวก็ ยาวเกือบเมตรนะฮะยาวเกือบเมตร ผมจะแกะทานฮะ เขาเป็นผลไม้คือเวลาพูดถึงถั่วเนี่ยเขาจะนึกถึงว่าเป็นผักใช่ไหมเป็นผัก ไปกินกับน้ำพริกผมเคยเอาไปให้คนแถวข้างบ้านนะเขาบอกเดี๋ยวเขาเอาไปกินกับน้ำพริกผมบอกไม่ใช่เขาเป็นถั่ว เป็นผลไม้เป็นลักษณะของผลไม้ทานสดๆได้เลยแต่ ถ้าจะให้อร่อยจริงๆนะจะต้องเอาไปนู่นอะอะไรนะ แช่ตู้เย็นเพราะไอศครีมมันจะเย็นใช่ไหมไอศครีมมันจะเย็นอันนี้ผมเลย จะทานน่ะจะทานแบบสดๆนี่แหละให้เห็นตอนนี้เลยฮะวิธีแกะ ง่ายๆฮะ เดี๋ยวผมลองแกะก่อน นี่ ผมแกะออกมานะฮะ นี่ ดูเนื้อของถั่วไอศครีมฮะ เขาจะเป็น สีขาวปุยๆสีขาวปุยๆ แกะออกอย่างนี้เลยฮะง่ายๆแล้วเวลาทานเราก็ทานสดๆอย่างนี้ฮะ แกะไปฮะ แต่จริงๆถ้าจะให้อร่อยต้องเอาไปแช่ตู้เย็นแช่ตู้เย็น อันนี้ ผมจะให้ดู เป็นเนื้อของถั่วไอศครีม เขาเป็นผลไม้แปลก1 ใน 10ของโลกนะฮะถั่วไอศครีมเนี่ยฮะเป็นแบบนี้เลยฮะ เนี่ยเม็ด เขาหลุดออกมาเลยนะฮะ เม็ดเขาหลุดออกมาเลย ถ้าเขาแก่จัดบางทีเขาก็จะมีรากออกมาเดี๋ยวผมหาถุงมาใส่เม็ดก่อนนะฮะ มาแล้ว ขออภัยที่คอยไม่ได้เตรียมพร้อม คือเม็ดเนี่ยสามารถเอาไปเพาะได้อย่างเช่นเนี้ย อันนี้เป็นเม็ดของเขา ฝักที่แล้วผมทาน มีรากโผล่มาแล้วแบบเนี้ยเอาไปปลูกได้เร็วเลยฮะปลูกได้เลย วันนี้จะมาชิมถั่วไอศครีม ก่อนอื่นก็แกะให้เพื่อนๆดู เนื้อในทั้งหมดก่อนผมจะลอกออกไปทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ให้เห็นกันเลย <laughs> เห็นชัดไหม นี่เป็น ถั่ว ไอศครีมเป็นเนื้อของเขาฮะเนื้อเขาขาวขาวปุยเลย จะลองทานดูนะฮะ เม็ดพอแก่แล้วเม็ดเขาหลุดออกมาเลยฮะ เนื้อเขาหวานแบบหวาน หวานละมุนแบบ เป็นปุยๆอ่ะนึกถึงอะไรนะ นึกถึงกระท้อน ใช่กระท้อน เนื้อเขาจะฟูๆเหมือนกระท้อนแบบนุ่มๆละมุนละมุนอ่ะ แล้วก็มีรสหวาน อร่อยฮะอร่อย เหมือนไอศครีมไหม มันก็ไม่ใช่ไอศครีมโดยแบบเต็มๆหรอกนะเพราะไอศครีมมันจะเนื้อมันจะเป็นลักษณะเป็น อะไรนะ เนื้อมันจะนุ่มแต่อันนี้มันก็นุ่มแต่ว่าเวลาตรงที่ติดกับเม็ดมันเนี่ย มันจะกรุบกรุบไงมันจะกรุบกรุบ ทานอร่อยฮะ นี่ผมปลูกมาแค่3 ปีนะ ต้นถั่วไอศครีมเนี่ยผมปลูกมา3 ปีแต่เป็นกิ่งตอนนะไม่ใช่กิ่งเพาะเมล็ดเพราะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นต้นเพาะเมล็ดเนี่ย มันจะต้องใช้เวลาในการ ให้ผลผลิตเนี่ยนานกว่ากิ่งตอนอยู่แล้ว แต่กิ่งตอนเนี่ยปีเศษๆก็ได้ทานแล้ว <laughs> อร่อยฮะ ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นนะ ก็คงจะเหมือนเราทานไอศครีมฮะ ไอศครีมวานิลา อยากชวนเพื่อนๆมาทาน ผลไม้เราปลูกเองทานเองอะฮะ ถั่วไอศครีมนี่ เขาเป็นถั่วก็จริงนะ เขาเป็นถั่วก็จริงนะแต่เขาเป็นไม้ยืนต้นไง เป็นไม้ยืนต้น ปลูกอายุยืนนาน หลายปีอายุหลายปีฮะ อายุหลายปี เป็นไม้ยืนต้นเนี่ย แล้วข้อดีของเขาก็คือว่า เขาเป็นพืชตระกูลถั่ว พอเป็นพืชตระกูลถั่วเนี่ยฮะ เขาจะสะสมไอเนี้ยอะไรนะ สะสม ไอ้ไนโตรเจนใช่รากเขาอ่ะจะสะสมไนโตรเจน คือเขาสามารถสะสมไนโตรเจนได้เองอ่ะ เราก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไป ใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเยอะ แล้วใบของเขานะ อันนี้นี่ผมดูเนี่ย แกะออกมา โอ้ รากยาวปื๊ดเลยมึงเนี่ยปลูกง่ายเลยฮะปลูกง่ายเลยเขาแก่มากแล้ว ใบเขานะเขาก็จะมีสารพวกไนโตรเจนเนี่ยเยอะ เวลาผมตัดกิ่งอะไรเขานะผมก็จะเอาไป ใส่กับ ไปคุมโคนต้นไม้ต้นอื่นนะเขาก็จะให้สารไนโตรเจนได้ดีกว่า ทานเพลินเลยฮะ ถั่วไอศครีม ใกล้หมดแล้วฮะเนี่ย <laughs> หนึ่งฝัก เพื่อนๆลองหามาปลูกดูนะฮะ แต่ผมไม่กล้า ให้เม็ดใครหรอก เพราะว่า ผมกลัวว่ามันจะไปเป็นต้นตัวผู้ไง มีคนเคยมาถามขอซื้อเหมือนกันนะ ผมก็ไม่กล้าให้เพราะว่าเกิด มันปลูกไปแล้ว มันเป็นต้นตัวผู้ขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่ติดฝักไง แล้วเวลาตอนผมก็ตอนยาก กิ่งพันธุ์ที่ผมซื้อมาราคาแพงกันนะฮะ แพงพอสมควรแหละ ถั่วไอศครีม วันนี้มาทาน ให้เพื่อนๆชม ว่าถั่วไอศครีมของสวนตาไทยเจเอ๋เนี่ย ปลูกได้ ผลผลิตฮะ บางคนเห็นผมปลูกผลไม้แปลกนะ ก็คิดว่า แล้วมันจะติดผลเหรอ มันจะติดผลเหรอคือ ก่อนจะปลูกอะ ผมศึกษาแล้วว่า ต้นไม้ชนิดไหนอะที่ปลูกในเมืองไทยแล้วติดผล ผมถึงจะเอามาปลูกนะ ถ้าหากเขายังไม่ติดผลเนี่ยผมก็ไม่กล้ามาปลูกกัน เนื้อเขาฟูแบบเนี้ย เป็นนุ่มๆละมุนละมุน เขาขายกันแพงเหมือนกันนะ ฝักถั่วไอศครีมเนี่ย ขายแพงขายแพง เพราะ ตอนที่ออกรายการใหม่ๆนะ ที่ผมเอามาปลูกนะ ออกรายการของคุณปัญญานะ เขาบอกเขาขายฝักละพัน วันรุ่งขึ้นผมไปซื้อถึงตลาดถึงร้านเขาเลยนะ เขาก็ไม่ได้ ห่วงนะให้เราชิมนะ คือจุดประสงค์เขาเนี่ย เขาต้องการจะขายต้นพันธุ์ขายต้นพันธุ์เขาก็ให้เราชิมแต่ชิมเสร็จเนี่ยเม็ดเขาเนี่ย เขาไม่ให้เรานะ เขาขอคืน เพราะว่าเขาจะเอาไปขยายพันธุ์ เขาถือว่าเขาเนี่ยได้พัฒนาสายพันธุ์จนกระทั่งแบบ สามารถติดฝักในเมืองไทยแล้วก็ ติดฝักที่ยาว ติดฝักที่ยาวกว่าที่เห็นในต่างประเทศ ถั่วไอศครีมเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดแบบ จากอเมริกากลาง แล้วเอามาปลูกในเมืองไทยได้อะคือเขาเป็นพืชที่ ชอบแดดไงทนร้อนได้ดีไม่ชอบแบบน้ำแฉะน้ำดินท่วมน้ำท่วมขังอะไรเงี้ยเขาไม่ชอบ ก็ตอนนี้ยัง มีคนปลูกกันน้อยอยู่นะฮะ ยังมีคนปลูกกันน้อยอยู่ ก็เพื่อนๆลองหามาปลูกฮะ ลองหาในเว็บไซต์อ่ะแต่ไม่ต้องมาถามผมนะเพราะผมไม่ใช่พ่อค้าไม่ใช่คนค้าขาย หมดแล้วครับ <laughs> ถั่วไอศครีม อันนี้ก็ จะได้เม็ดเข้าไปปลูกด้วย วันนี้ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่มา รับชมรับฟังการไลฟ์สดของผม ก็ถือว่ามาแนะนำผลไม้ แปลกๆให้เพื่อนๆได้ชม ตอนนี้ ท่าทางฝนจะลงเม็ดแล้ว ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ